ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกของอีกแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้ของจากพี่หรือว่าอยากได้เพชรจากพี่นะครับน้องๆหรือว่าวันนี้นะครับพี่จะพาไปรับของนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมของแรมเพจนั่นเองนะครับน้องๆหรือว่าเรียกง่ายๆก็เป็นกิจกรรม Street Fighter นั่นเองนะครับน้องๆวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่พาไปรับเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้รับยังไงแล้วก็บางคนนะครับก็ยังรับไม่เป็นนะครับแล้วก็เตรียมตัวยังไงบ้างนั่นเองนะครับเนาะกิจกรรมก็จะอัปเดตเข้ามาใน 5 วันข้างหน้านั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับก็มีของฟรีเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับพี่จะไปสอนเล่นเลยหรือว่าสอนรับกิจกรรมหรือว่าสอนรับของนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ก่อนละกันนะครับน้องๆแล้วก็อย่าลืมนะครับน้องใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับน้องๆเพราะว่าทุกคอมเมนต์มีผลแน่นอนนะครับเพราะว่าพี่จะไปสุ่มคอมเมนต์แจกนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้เพชรจากพี่นะครับเพียงแต่น้องๆดูคลิปนี้นะครับให้ถึง 15,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยบัตร Garena 2ใบแล้วก็ตัวละครเอล็อก1ตัวนั่นเองนะครับเนาะใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะแล้วก็ดูคลิปนี้ให้มันถึงนะครับน้องๆแล้วก็กิจกรรมหรือว่าชุดที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับน้องๆก็คือเป็นชุดตัวนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นชุดแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็คือเป็นชุดสี่จตุรเทพนั่นเองนะครับวันนี้พี่จะไปสอนเล่นเลยนะครับหรือว่าสอนรับเลยนะครับน้องๆว่ากิจกรรมตัวนี้เล่นยังไงแล้วก็มันอัปเดตเข้ามานะครับต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมแรมเพจนั่นเองนะครับน้องๆก็คือจะอัปเดตเข้ามาใน 4 วันข้างหน้านั่นเองนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้เราจะได้ชุดฟรีๆ1ชุดนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ในนี้นะครับเราจะได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆเราจะได้ทั้ง skin รถจี๊ปหรือว่าอะไรต่างๆ มากมายนั่นเองนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับจะให้เราเล่นตั้งแต่วันศุกร์นะครับน้องๆก็คือวันศุกร์ที่จะมาถึงนะครับเล่นตั้งแต่วันศุกร์เป็นต้นไปนั่นเองนะครับเนาะก็เหลือเพียง 5 วันเท่านั้นนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้ก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับแต่วันนี้นะครับน้องๆก็คือพี่จะไปเล่นก่อนนะครับน้องๆก็คือพี่จะไปสอนเล่นก่อนหรือว่าสอนรับก่อนนะครับน้องๆกิจกรรมก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับเนาะถ้ามันอัปเดตเข้ามานะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็คือวันที่6นะครับน้องๆก็คือแบบว่าวันที่ 26นะครับไม่ใช่วันที่6นะครับน้องๆก็คือเดือน 6 วันที่ 26นะครับเราจะได้รับของฟรีๆนะครับเนาะก็เป็น skin รถจี๊ปนั่นเองนะครับน้องๆก็ในส่วนต่อมาก็เป็นตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็คือมันจะมี3ซอยข้างล่างนะครับเนาะให้เราเล่นนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็มีจุดนี้ด้วยนะครับให้เราเล่นนั่นเองนะครับก็เป็นการรับชุดตรงนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ยังมีนี่นะครับน้องๆก็คือเป็นทางด้านของโทเค็นนั่นเองนะครับเนาะที่ให้เราสะสมนั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นโทเค็นแบบนี้เลยนะครับก็คือเวลาเก็บโทเค็นนะครับก็เก็บไม่ยากนะครับน้องๆส่วนหน้าตาก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้ามันอัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ถ้าเราคลิกไปตรงนี้นะครับน้องๆก็คือเราสามารถเล่นกิจกรรมได้นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆส่วนกิจกรรมก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็จะมี4จตุรเทพนะครับน้องๆเป็นตัวเล็กๆแบบนี้เลยนะครับเราสามารถทำกิจกรรมนะครับน้องๆให้ครบนั่นเองนะครับเนาะก็คือทำกิจกรรมให้ครบแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็ จะได้รับชุดตรงกลางนั่นเองนะครับน้องๆก็คือตรงกลางนะครับจะเป็นการแจกชุดนั่นเองนะครับน้องๆก็คือสะสมโทเค็นนั่นเองนะครับเนาะแต่ละด่านนะครับน้องๆก็คือจะได้โทเค็นนั่นเองนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับโทเค็นนะครับน้องๆก็อยู่ด้านขวาบนนั่นเองนะครับเนาะก็คือเราจะได้โทเค็นแบบนี้นะครับสะสมไปเรื่อยๆนะครับน้องๆแต่เราสะสมได้แบบว่าเยอะพอสมควรแล้วนะครับน้องๆเราก็สามารถไปแลกชุดได้นั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนซอยแลกชุดนะครับน้องๆก็เป็นตรงนี้เลยนะครับเนาะก็มีของแลกนะครับหรือว่าของฟรีนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่เข้าให้ดูเลยนะครับเนาะส่วนซอยตัวนี้นะครับน้องๆก็คือเป็นซอยที่3นั่นเองนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็คือเราสามารถทำภารกิจนะครับน้องๆแล้วก็ไปสะสมชุดนะครับหรือว่าสะสมโทเค็นนะครับไปแลกชุดนั่นเองนะครับน้องๆก็คือแต่ละภารกิจนะครับเราสามารถมารับตรงนี้ได้นะครับเมื่อเราทำสำเร็จแล้วนะครับน้องๆก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ง่ายนิดเดียวนะครับน้องๆก็มี login บ้างทำ damage บ้างหรือว่าวิ่งให้ครบบ้างนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปตรงกลางได้เลยนะครับน้องๆก็คลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นการแลกชุดนั่นเองนะครับน้องๆก็คือในนี้นะครับจะมีชุดให้เรา1ชุดนั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นชุดตัวนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเราก็ยังไม่หมดเท่านั้นแน่นอนนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมนะครับยังมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆก็เป็น skin ระเบิดตัวนี้นะครับที่เราจะได้ฟรีๆนั่นเองนะครับเนาะก็เอามาแจกฟรียกเซิร์ฟแน่นอนนะครับน้องๆก็รับไปเลยยกเซิร์ฟแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับน้องๆก็ยังมีทางด้านของโปรไฟล์นะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็พื้นหลังนะครับให้เราใส่แบบฟรีๆนะครับแล้วก็รับยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็มีตาด้วยนะครับน้องๆก็เป็นตาตัวนี้เลยนะครับเนาะก็ให้รู้ว่านะครับว่าเล่นกิจกรรม Street Fighter นั่นเองนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะมีตาแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับกิจกรรมก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับน้องๆแล้วก็ในซอยนี้นะครับเราสามารถเข้าไปรับได้นะครับน้องๆก็มีของเยอะแยะมากมายเหมือนกันนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็มีอีกซอยหนึ่งนะครับน้องๆซอยนี้นะครับเราก็สามารถเข้าไปรับของได้เหมือนกันนั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นซอยตัวนี้นะครับก็ถือว่าสายฟรีนะครับพลาดไม่ได้แน่นอนนะครับน้องๆเพราะว่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนะครับตัวนี้ก็จะอัปเดตเข้ามาใน 5 วันข้างหน้านั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าสวยจัดๆนะครับสำหรับเรื่องซูทนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็เรื่อง skin อะไรต่างๆมากมายแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับน้องๆอัปเดตเข้ามาใหม่ครั้งนี้นะครับมีโหมดใหม่เข้ามาด้วยนะครับน้องๆก็เป็นโหมดตัวนี้เลยนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็เป็นโหมด Rampage แบบนี้เลยนะครับน้องๆเป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็คือเราสามารถอัพเลเวลได้3เลเวลนะครับน้องๆก็คือมี3อันให้เราเลือกนั่นเองนะครับเนาะเราสามารถคลิกได้นะครับน้องๆแล้วก็มีฟ้าตรงนี้ด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เห็นหรือเปล่าเมื่อกี้นั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็โหมดใหม่นะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นการอัพเลเวลไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับน้องๆก็อัพไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้ชุดฟรีนะครับเนาะวันนี้เดี๋ยวพี่มาสอนรับนะครับน้องๆก็คือเข้ามาหน้ากิจกรรมแล้วก็คลิกเข้ามาตรงประกาศได้เลยนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมชุดฟรีนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เป็นสายฟรีนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับถ้าไม่รับชุดตัวนี้นะครับก็ถือว่าพลาดมากๆเลยนะครับน้องๆเพราะว่าชุดตัวนี้นะครับเราสามารถรับฟรีได้ยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับน้องๆก็คือเพียงแต่น้องๆนะครับมา login ให้ครบ 8 วันนั่นเองนะครับน้องๆก็คือ login ให้มาครบ 8 วันแล้วก็ กดลิงก์นะครับน้องๆหรือว่ากดลิงก์ให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าใต้คอมเมนต์พี่ก็ได้นะครับเนาะก็สามารถแลกกันได้เหมือนกันนะครับพี่เปิดให้แลกนะครับน้องๆก็สามารถเข้ามาแลกกันได้นั่นเองนะครับเนาะก็คัดลอกลิงก์นะครับน้องๆลงใต้วิดีโอพี่ได้เลยนะครับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็เล่นง่ายมากนะครับเนาะมันให้เราสะสมแต้มนะครับให้ครบ 1,000 แต้มนะครับน้องๆแล้วก็ถ้าเพื่อนเรานะครับมีถึง 10 คนนะครับน้องๆก็รับไปเลยในวันเดียวเลยนะครับเนาะพี่ก็สอนไปแล้วนะครับน้องๆสำหรับกิจกรรมหาเพื่อนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่มีเพื่อนนะครับน้องๆก็คอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับก็สามารถแลกกันได้เลยนะครับน้องพี่ไม่ว่าอะไรนะครับเนาะก็คือคัดลอกลิงก์แล้วก็มาคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะเป็นอีกหนึ่งนะครับน้องๆก็คืออีก100แต้มให้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ไปกดให้นั่นเองนะครับน้องๆเผื่อแบบว่าน้องๆอยากได้นั่นเองนะครับเนาะก็เป็นชุดตัวนี้นะครับน้องๆก็สามารถรับฟรีได้ยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับเนาะสำหรับชุดตัวนี้นะครับก็เข้ามารับกันด้วยนะครับน้องๆชุดตัวนี้ก็แบบว่าแจกมานานแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วด้วยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้นะครับก็รีบหน่อยละกันนะครับน้องๆเพราะว่าชุดตัวนี้นะครับก็จะแจกนะครับน้องๆวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุดนะครับที่หลายๆคนยังไม่รู้นั่นเองนะครับเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนยังเล่นไม่เป็นนั่นเองนะครับน้องๆก็พี่สอนแล้วนะครับน้องก็คัดลอกลิงก์นะครับน้องๆไปทิ้งไว้ที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าเฟซตัวเองหรือว่ากลุ่ม Garena Free Fire ก็ได้นะครับหรือว่าใต้คอมเมนต์พี่ก็ได้นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ไปกดให้นั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้จริงๆนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่กดให้เลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ช่วยทุกคนเลยนะครับน้องๆก็เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับสำหรับคนไหนที่อยากได้ของฟรีจากพี่นะครับก็อย่าลืมนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้เพชรจากพี่นะครับก็อย่าลืมนะครับเนาะดูคลิปนี้นะครับหรือว่ามีคนดูคลิปนี้นะครับให้ถึง 15,000 คนดูนะครับก็มาทวงคลิปหรือไม่ใช่ทวงคลิปนะครับน้องๆก็คือมาทวงเพชรจากพี่ได้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ดูกันให้ถึงด้วยนะครับเข้ามาแล้วนะครับน้องๆก็อย่าลืมนะครับเนาะที่แน่ๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นั่นแหละนะครับน้องๆก็เป็นกำลังใจให้พี่ได้นั่นเองนะครับเนาะก็เพียงแต่น้องๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็เพียงแต่น้องๆกดติดตามนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่มันไม่แจ้งเตือนนะครับน้องๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนนะครับเข้ามาดูนะครับเนาะกดติดตามแล้วไม่กดกระดิ่งนะครับน้องๆก็คือเวลาพี่อัพคลิปลงไปหรือว่าเวลาพี่อัพโพสลงไปนะครับมันจะไม่แจ้งเตือนนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากให้พี่แจกบัตร Garena นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับว่าอยากให้พี่แจกบัตร Garena นะครับน้องๆเพราะว่าพี่เห็นหลายๆคนนะครับอยากได้เพชรนะครับน้องๆก็คือถ้าอยากได้ก็คอมเมนต์กันมาได้เรื่อยๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับน้องๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับบ๊ายบาย